สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะค่ะเช้านี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่บ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เห็นด้านหลังคุณครูไหมคะค่ะ เมื่อวานคุณครูก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับการ ปรับปรุงพื้นที่เรือนระแนงนะคะ ด้านข้างของบ้านคุณครูตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมรีวิวนะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ความแปลกใหม่ ที่บ้านคุณครูนะคะค่ะ นี่ ไปดูกันนะคะ ลูกของคุณครูได้สะสมเฟิร์นสบายนางไว้มากมายเลยค่ะจำเป็นที่จะต้องขยับขยายนะคะ เนี่ยค่ะ มีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูเอาลงได้แค่ประมาณ10 กว่าต้นเองค่ะ เพราะว่า พื้นที่ของเรายังไม่ลงตัว งามมากเลยนะคะเนี่ย ต้นนี้รากยาว ค่ะนี่ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆดูต้นเฟิร์นนะคะ มีหลายต้นเลยที่คุณครูก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ เป็นลักษณะของเขาใบแปลกมาก ต่างจากใบเฟิร์นที่คุณครูรู้จักนะคะ พอเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านความแปลกความแตกต่างของเฟิร์น ชนิดนี้ทำให้ครูได้มองเห็นว่ามันมีความสวยงามนะคะ ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะคะ เห็นลูกบอกเหมือนกัน แต่คุณครูจำไม่ได้นะคะ ว่าพันธุ์เฟิร์นชนิดนี้ ชื่อเฟิร์นอะไร สวยมากเลยนะคะ ลักษณะใบนะคะ ของเขาก็ เป็นลักษณะมันมีอยู่สองลักษณะก็คือก้านดำกับก้านเขียว มันก็จะมีความอ่อนความแข็งต่างกัน แต่ต้นที่คุณครูจะให้เพื่อนๆดูเนี้ยมันมีลักษณะใบนะคะ ใบของเขาเนี่ยออกมามันเหมือน หางปลาอะไรเงี้ยค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนดูลักษณะใบของเขาสิคะ เห็นไหมความแตกต่างของใบมันจะแตกต่างจากเฟิร์นใบมะขามอะค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ งามมากเลยมีหลายต้นมากเลย ต้นนี้ก็ใช่นะคะ ลักษณะใบของเขาก็สวยงามมากๆเลย เพิ่งจะเสร็จนะคะ เสร็จเมื่อวานนี้เอง คุณครูกับลูกก็เลยได้เอาไม้ เฟิร์นมาแขวนไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวนะคะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รีวิวเรือนระแนงเฟิร์นข้าหลวงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูกับครอบครัวจะไป เลือกตั้งนะคะ เลือกตั้ง นายกอบจ.กับสมาชิกนะคะ สมาชิกอบจ.เช่นกัน แล้วเสร็จจากนั้นแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไป ชมสวน ด้วยกันนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันอากาศดีเลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ไปสัมผัสบรรยากาศเหล่านั้นนะคะ ค่ะ ไปสวนกับคุณครูไปดูความสดชื่นสดชื่นด้วยกันนะคะ วันนี้ไปเลือกตั้งมาแล้วนะคะ ก็เลยเข้ามาชมสวนเป็นปกติ เราก็ให้น้ำต้นไม้อากาศดีมากเลย หนาวมาก อากาศลดลงมาเหลือ 21 องศา เพราะฉะนั้น สวนผู้พันยินดีต้อนรับค่ะ กับบรรยากาศสวยๆเช้านี้ค่ะ
สวย ในเนี้ยสวยก็ไอ้เนี่ยน้ำมันสวยสวยเลย น้ำไม่ขุ่นมันใส
ท้องฟ้ามีเมฆไหม
นี่ ดูดิ
ท้องฟ้าก็สวย
อันต้นอะไรครับ เนี่ยครับที่แม่จับนะ
อันนี้ต้นกฤษณา
อันนี้กี่ปีเนี่ยกฤษณาต้นนี้
น่าจะประมาณ2 ปีแล้วนะเนี่ย อันเนี้ยลำต้นสวยมากเลย ตอนต้นก็คิดว่ามันจะแย่แล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็งามขึ้นอย่างประหลาดเลยนะคะ
เขาไปทำอะไรเนี่ยต้นกฤษณาส่วนใหญ่ทำอะไรกัน
อันนี้ก็ทำน้ำหอม
น้ำหอมที่เขาไปสกัดน้ำหอม
ค่ะ ใช่ น้ำหอมที่ต้นกฤษณานี่ต้นไม้
อ๋อ ครับ
ราคาที่แพงมากเลย
แล้วข้างๆแม่สองต้นนี้ล่ะข้างๆกฤษณาต้นอะไร
อันนี้ต้นเต่ารัง
เอาหลังนะ
ต้นเต่ารังนี้เราปลูกเอาไว้เพื่อให้สวนเรามีร่มเงาแล้วก็ ให้มันเลยครบอะค่ะ มีพันไม้หลายๆหลากนะคะ
ใหญ่นะ
ไม้ป่าไม้ประดับ
ครับ
แล้วก็ไม้ เหล่าโน้นนะคะ ก็คือพืชผักสวนครัวอะไรเงี้ย
ครับแต่จริงๆต้นเคยได้ยินว่า ต้นเต่าล้างเนี่ย มันสามารถกินได้นะ
เคยทราบเหมือนกันยอดเหมือนมะพร้าวแหละยอดมะพร้าวอร่อยด้วยนะคะ
กินยอ ดได้ มะพร้าว
แต่คุณครูก็ยังไม่เคยทาน
แต่ที่เขานิยมกินกันจะเป็นคล้ายๆจะเป็นเต่าหลังป่า
ค่ะ เออ
ซึ่งเต่าหลังป่าเนี่ยมันก็จะ แตกต่างจากเต่าหลังประดับ
อันนี้น่าจะเป็นเต่ารังป่า
คือ เต่าหลังป่ามันจะขึ้นเป็นต้นเดียวโดดๆมันจะไม่ขึ้นเป็นกอเข้าใจป่ะ
แต่อันนี้ อ๋อ แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นเต่าร้างสวนเหรอ
สวนเอาไว้ประดับ
อ๋อเอาไว้ประดับ
ใช่ใช่
ค่ะคุณครูยังแยกแยะไม่เป็นนะคะแต่ว่า
แต่ยอดน่าจะกินได้เหมือนกันแหละ
เออ
ต้นนี้ก็ มะฮอกกานีฮะ มันจะสูงอย่างเดียวเลยนะ
ตอนนี้น่าจะสูงเกิน10 เมตรไหม
เกินแล้วฮะ10 เมตร นี่ต้นเขาเรียกว่าอันนี้ต้น ลูกจันทร์
ค่ะ คุณครูก็พาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมกับคุณครูหลายอย่าง ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อากาศตอนนี้เปลี่ยนแปลงหนาวมากเลยนะคะ วันนี้ดูแลสุขภาพกันนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจให้คุณครูด้วยนะคะ เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ